ส้นเท้าครับผม ทำยังไงเอ่ย 3 ท่าเนาะ จับข้อเท้าชิดกัน แบะข้อเท้าออก ยกขึ้น ก้มลง ดูปลายส้นเท้าเท่ากันไหม
นะ พวกเราไปห้องน้ำ อ่า ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วครับ จับข้อเท้าให้เข่าลอยขึ้น เขย่า ก็ทิ้งไปเลย
โห โหดมาก
มาฝั่งซ้ายมือครับ ขยับขึ้นมา อยู่ช่วงกลางตัวเนาะ ช่วงเอวตรงนี้พอดีเนาะ ครับ มือซ้ายครับ แตะตรงทีหนึ่งครับ
มือแป๊บ
มือขวาครับ ทำมือเป็นลิโพ ปลายนิ้วเท่ากัน ลูดลงมาครับ ลูดลงมาเช็คกระดูกสันหลังเนาะ
น่ะ มันโก่ง
ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ คลายกล้ามเนื้อครับผม ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายได้หมดเนาะ วางช่วงตั้งแต่เอวขึ้นไปนะครับ ชิดๆกระดูกสันหลังเนาะ โน้มน้ำหนักตัวลงไป รอบที่หนึ่ง โอ้ อาจารย์ตีระฆังแล้ว รอบที่สอง รอบที่สาม
เจ็บไหม
เสร็จแล้วครับ ท่าต่อไป ท่าอะไรเอ่ย ขูดมะพร้าวเนาะ มือซ้ายวางครับผม มือขวาจับนิ้วโป้งครับ เหมือนเราขูดมะพร้าวเลย สะบัดข้อหน่อยนึงเนาะ ให้ความ smooth เราไม่เลื่อยเนาะ ถ้าเลื่อยเขาจะเจ็บนะครับ เขาจะปวด เราจะสะบัดข้อ
ทำไม ทำไมจะ
ไปด้วย 20 25 30 35 36 โอเค สลับข้างครับผม
ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
คลายกล้ามเนื้อ
ก็เกิดสุขล้ำเมื่อธรรมะคู่โลกา
รอบที่หนึ่ง
พระพุทธองค์
เจ็บ ถามเพลง
รอบสอง
ต้องเริ่มจากเอวมาก่อนแล้วขึ้นมา
รอบสาม เสร็จแล้วครับ ขูดมะพร้าว ทีนี้เราจะเอามือขวาวางเนาะ มือขวามือซ้าย จับนิ้วโป้งครับ ลงน้ำหนักครับผม 10 11 12 13 14 15 20 21 22 23 24 25 30 1 32 33 34 35 36โอเค เสร็จแล้วครับมาอยู่บนศีรษะครับผม ท่าต่อไปท่าโม่แป้งเนาะ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ หมุนลงไป รอบหนึ่งไปแล้วรอบสอง รอบที่สามครับผม หมุนหมุนหมุนแล้วก็จับโยนออกเนาะหมุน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 จับโยนออก หมุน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 จับโยนออก เสร็จแล้วครับเข้ามุมครับมุมขวามือของเราเนาะ ย่อตัวลง ยกศีรษะของคนไข้ขึ้น ถ้าเขามีผมนะครับให้เอาผมเขาออกเนาะ เราจะได้ไม่ลื่นเนาะ ปึ๊บ เฉียง 45 องศาเอาแค่ท่าก็พอนะครับผมว่าวันนี้เดี๋ยวน่าจะกลับไประบมกันอยู่แหละ มือขวาจับตรงกกหูครับมือซ้ายจับช่วงสะบักครับ ยืดให้สุดนะยืด ยืดเขาเก่งไหมเขาไม่เก่งก็ดันไปทั้งสองข้างเนาะอึ๊บ โอ้ยังมีดัน เสร็จแล้วครับอีกฝั่งหนึ่ง ย่อตัวลง ยกศีรษะของคนไข้ขึ้นหันหน้ามาทางเราเนาะ เชิดปลายคางขึ้น 45 องศา ทีนี้เอามือซ้ายครับวางตรงกกหูมือขวาวางตรงช่วงสะบักไหล่เนาะ ยืดครับยืดเขาเก่งไหม เก่งไหมเขาไม่เก่งก็อึ๊บ โยกไป ออกแรงทั้งสองข้างครับ อันนี้พี่เขาไหล่ยกนี่แบบเก่งรอเลย เสร็จแล้วครับท่าต่อไปท่าเทพพนม ให้ส้นมือเราห่างกันประมาณ1นิ้วมือของเราเนาะเพื่อที่จะไม่โดนกระดูกนะครับ ให้คนไข้อ้าปากด้วยนะอ้าปากครับ อึ๊บ ตกลงไปอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บรอบสองครับผม อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้ขาดิ้นเลยขาดิ้นเลยอึ๊บ อึ๊บ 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 เสร็จแล้วครับ มาอยู่ฝั่ง เดิมเนาะฝั่งขวามือ ท่าต่อไปท่าผีเสื้อครับผีเสื้อ มือขวาวางมือซ้ายวางข้างบนเนาะ ชี้ไปทางศาลา กดลงน้ำหนักกดลงไปครับกด
เรียนเก่งเรียนเก่งมันจะส่งแรง
บิดครับบิดกระแทกลงอึ๊บ กดบิด
บน
กระแทกครับ
อ่ะดังแล้วเหรอเมื่อกี้
กดบิดกระแทก กดบิดกระแทก
กระดิกสันหลัง เวลาเราทำอะไร
ทีมคุณกบครับ
เออ
วางมือซ้อนกันเนาะ วางมือซ้อนกันมือประสานกันหมุน กระแทกลงอึ๊บ เบาๆก็ได้นะครับเบาๆ
ขวา
อึ๊บ
ขวา
โอ้โหยังมีดังอีกโอ้โหดังดีมาก
แค่ขวา อันนี้ซ้าย
ต้อง
เ
อึ๊บ
บาๆเดี๋ยวมันเจ็บเบาๆ
ท่าต่อไป เรามาช่วงหลังปุ๊บลงมาช่วงเอวครับ
สังเกตการทำทุกอย่างเราจะไม่โดนกระดูกสันหลังเราจะ
มือสอดข้างล่างมือขวาสอดข้างล่างครับ โลโล แบตหมด
มันแบตหมดแล้วกัน สเกลเหมือนได้ชาติ
ทีนี้ครับ กวาดขาออกมาเนาะ กวาดขาขวาออกมา ยืดครับซ้ายดันขวาดึงครับยืดให้ตึงก่อนนะ ยืดให้ตึงก่อนเขาตึงปุ๊บกระตุกดันซ้ายดันขวาดึงครับ หนึ่ง
ขานี่วาด
ขยับส้นมือลงมาสอง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ขยับลงมาอีกสาม
ถูก
เสร็จแล้วครับมือซ้อนข้างบน สะโพกข้างบนเนาะ ยืดให้ตึงครับตึงเสร็จปุ๊บกระตุกหน่อยนึงซ้ายดันขวาดึง
ล่าง
หนึ่ง สอง สาม พอเสร็จแล้วไปทำอีกข้างหนึ่ง
เสียงกระดูกไม่ลั่นเสียงปาก
ทีนี้ยกมือสอดข้างล่าง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เสร็จแล้วครับ ทีนี้กวาดขาซ้ายออกเนาะ ทีนี้ซ้ายดึงขวาดันครับยืดให้ตึงก่อน ตึงเสร็จปุ๊บกระตุก
ฝั่งบนฝั่งบน
หนึ่ง
อ๋อแต่สะโพกฝั่ง
สอง
สะโพกฝั่งนี้
สาม
สะโพกฝั่งนี้
เสร็จแล้วทีนี้มือสอดข้างบน ทีนี้เอามาสะโพกข้างบนตรงนี้เนาะ ยืดให้ตึงกระตุก
อันนี้นะอันนี้นะ
หนึ่ง
อันนี้
สอง สาม เสร็จแล้วครับกดจุดเวยจงหาจุดเวยจงยังไงพับข้อเท้าเนาะ ครับตรงข้อหาจุดครับกึ่งกลางข้อพับเนาะ เสร็จแล้ววางนิ้วโป้งลงไปกดไป10วิครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อย เสร็จแล้วเสียบคางหมู เสียบลงไปตรงเข่านะครับ1 2 3 1 2 3เสร็จแล้วครับ
เต็มมาก
จัดข้อพับด้านใน
เดี๋ยวเอาคืน
ไปไวไปไหม ไม่ไวเนาะ กระตุกลง ข้อพับด้านนอก กระตุกลง เสร็จแล้วลุกส้นเท้า ทีนี้ไปทำอีกข้างนึง หาจุดไว้จงครับ นิ้วโป้งวาง ส้นมือกดครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อย เสร็จแล้วครับเสียบคางหมู แทงลงไปตรงเข่านะครับ1 2 3 1 2 3ทีนี้ข้อพับด้านใน ทีนี้ข้อพับด้านนอก เสร็จแล้วทุบส้นเท้า ทีนี้เราจะขึ้นท่านอนหงายแล้ว กดแขนหน่อย
ถ้าเราไหนเดี๋ยวเราเอา
นอนหงาย
ดูพระอาจารย์ตัดสินแล้วนะ
จะหลับ พี่จะหลับเลย
เดี๋ยวรอบต่อไปพระอาจารย์จะขึ้นเป็นคนว่า
ท่านอนหงายครับคลายกล้ามเนื้อต้นคอเนาะ เช็คกล้ามเนื้อต้นคอครับนั่งลง ถ้าหมอนมันชิดไปครับเราดึงออกมาหน่อยนึงเนาะให้มันมีช่องว่างครับ เราจะใช้4นิ้วครับผม3นิ้ว4นิ้วเนาะ